อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ มิตรรัก ชาวพระเครื่องนะครับวันนี้มาชมสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑกุเก่านะครับ วันนี้ก็ ชมตามสภาพนะครับพระสภาพพระใช้ครับสภาพพระใช้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพให้ดูโดยรวมนะครับก็ดูภาพด้านหน้าด้านหลังข้างนะครับให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ กับสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่านะครับ อันนี้ก็จะลงอยู่ในหน้าเพจของตัวเองนะครับเป็นคลิป stream ยาวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ดูชอบดูสนใจนะครับก็ทักทายหลังไมค์มานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับองค์นี้เป็นพระที่โอ้โห ใช้สมบุกสมบันนะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์บางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑนะครับ สมเด็จนี่เป็นประชาธิปไตยนะครับเป็นประชาธิปไตยใครที่ดูใครที่ดูชอบเพราะความเห็นเนี่ยมันมีความเห็นแตกต่างกันได้นะครับคุณดูชอบเหมือนกันกับผมใจตรงกันเหมือนกันกับผมนะครับ คุณก็ทักเข้ามานะครับราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับไม่ต้องกลัวแพงนะครับ ผมไม่ได้ขายเวอร์ขนาดจะนั้นจริงๆก็จะขายแพงแหละแต่อย่างอย่างเราก็ขายราคาที่แบบว่าจับต้องกันได้นะครับ เปิดไปต่อมานะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับคุณดูชอบคุณสนใจทักกาทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับ ดูว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ น่าจะได้เสียกันไหมนะครับ เราก็ต้องหยิบกล้องส่องพระลงกล้องแบบนี้นะครับลงกล้องแบบนี้นะครับเห็นรายละเอียดเยอะนะครับ เห็นไหม ก็จะชัดเจนขึ้น นะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพโดยรวมนะครับนี่คือสมเด็จบางขุนพรหมกูเก่านะครับตรงนี้นะครับ เป็นบางขุนพรหมกูเก่านะครับ เห็นไหมฮะ บางขุนพรหมนี่จะแก่ปูนนะครับแก่ปูนนะครับพระใช้นะครับ มวลสารมีบางบางองค์ก็มีเยอะบางองค์มีน้อยไม่เท่ากันนะครับ นี่คือเนื้อบางขุนพรหมนะครับเป็นพระใช้ที่สมบุกสมบันนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะไล่ลงกล้องให้ดูนะครับ บอกให้ตรงๆองค์นี้อยู่กับเซียนใหญ่นะ นะครับก็ พระมันก็มีหลุดเปลี่ยนมือได้นะครับ นะครับเปลี่ยนมือมาเราก็ มาอัดคลิปลงเผื่อคนที่ดูต้องตาต้องใจเหมือนกันกับเรานะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเห็นไหม นี่อย่างนี้อย่างนี้นะครับโอ้โหคนที่เล่นสมเด็จเท่านั้นนะครับที่จะเข้าใจนะครับเล่นชุดเบญจภาคีนะครับไม่ต้องพูดกันมากนะครับ อยู่ที่ราคาแค่นั้นเองนะครับ อยู่ที่ราคาคุณซื้อได้เท่าไหร่คุณทักทายเข้ามานะครับ ผมก็จะลงอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ในหน้าเพจของผมนะครับใครที่ดูชอบสนใจดูแท้ในสายตาคุณคุณทักมานะครับพระ ผ่านจากมือผมเนี่ย ไปต่อได้ทุกองค์นะครับไปต่อได้ทุกองค์นะครับอยู่ที่คุณจะ สู้ราคามาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยก็จะให้ดูลงกล้องส่องพระแบบนี้นะครับการไลฟ์สดพระมันก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับเห็นความชัดเจนเนื้อหา ขึ้นชัดเจนขึ้นกว่าที่เราเอากล้องโทรศัพท์เพียวๆนะครับพอลงกล้องส่องพระแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นมวลสารเห็นเนื้อหาที่น่าจะ ซื้อขายกันได้นะครับนี่เห็นไหมอย่างนี้ยังมีเม็ดซุ้มกออยู่เลยนะครับอย่างนี้นะครับ อ่ะ โอ้โหดูเนื้อหาองค์นี้เนื้อหามวลสารเยอะมากนะครับมวลสารเยอะมากนะครับ นะครับอ่ะมา ก็ได้เวลามาดูภาพโดยรวมนะครับก็ผมอยู่ประมาณสี่นาทีนิดๆนะครับเพราะว่าผมส่งไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับไปลงอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ถ้าเลยสี่นาทีหรือห้านาทีมันจะส่งไม่ได้นะครับไฟล์ใหญ่นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายหลังไมค์มานะครับ สวัสดีครับผม